ไปดูอันนี้ไม่ใช่วัยรุ่นค่ะคุณสุวิทย์แต่คุณคงจะเคยเห็นมาบ้างแหละ
อา ฮะ ครับ อะไรอะ
เป็นมาเป็นกองทัพเลยอ่ะ
ฮะ
คุณผู้ชมช่วยดิฉันดูหน่อยค่ะดิฉันว่ามันคือตัวตะเข็บมันเหมือนกิ้งกือแต่มันตัวเล็กกว่า
ฮะ โอ้ ๆ ๆ ครับเออ อาดูหน้าตาเป็นไง?
ที่กล้าบอกเพราะว่า เคยเจอแล้วเมื่อก่อนก็มาที่บ้านดิฉันดิฉันกลัวมากอันนี้
อืมครับอุ๊ย ครับ ขนลุกอะ
มันคล้ายๆกับตะเข็บบ้างก็ว่ามันคือกิ้งกือจิ๋วตัวเล็กถ้ามันมาบุกแล้วทำยังไงอ่ะมาเป็นล้านๆตัวเลยมาตามบ้านตามเรือนยิ่งฝนชุกยิ่งเข้าบ้านค่ะก็กลัวว่ามันจะเข้าแต่บ้านอย่างเดียวไหมหรือว่ามันจะเข้าหูด้วยหรือจะเข้าไปที่ที่หลับที่นอนตัวมันนี่ถ้าเป็นอย่างที่ดิฉันเคยเจอนะฉุนนะมีกลิ่นด้วยถามว่าเอานกเอาไก่มาเลี้ยงไหมจะได้จิกกินไก่ไม่กินค่ะบอกเลยมันไม่อร่อยแล้วมันเหม็นๆหน่อยอะค่ะ
เออครับ อืม อืม ครับ เออครับ เออครับ
ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเลยลงมาดูว่าจะช่วยเหลือกันอย่างไรประชาชนเดือดร้อนแล้วนี่ได้แต่อุดจมูกอ่ะพ่นค่ะท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อท่านลงมาดูเองเพราะว่าตอนนี้มันบุกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่หลายพื้นที่เจ้าหน้าที่กองส่งเสริมการเกษตรและกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงมาดูด้วยเอาสารเคมีแบบรุนแรงเลยเอามาพ่นพ่นพ่นเผื่อมันจะตายแล้วก็หนีไปหรือควบคุมการขยายแพร่พันธุ์เพราะเห็นแล้วขนลุกขนพองค่ะมันขึ้นทุกที่เลยนะมันอยู่ตามรั้วบ้านอยู่ตามห้องน้ำโดยเฉพาะห้องน้ำเนี่ยบอกเลยดิฉันน่ะเคยเจอไล่ก็ไม่ไปนะคุยกับมันมันก็ไม่คุยตอบคุณสุวิทย์มันจะขึ้นอย่างเดียวเลยค่ะ
โอ้ยครับ อืม เออครับ เออ อ๋อครับ เออเออ อ๋อ ครับ
เรียกมันว่าตะเข็บละกันดิฉันว่ามันไม่ใช่กิ้งกือนะคะตอนหลังเนี่ยยิ่งฝนตกก็ยิ่งเยอะค่ะถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามันคือตัวอะไรบอกมาด้วยแต่แนะนำนะคะว่าไม่อยากให้มันมาอย่ามีใบไม้หรือว่าอย่าอยู่ใกล้ป่าแต่ก็ลำบากค่ะเพราะว่าชาวบ้านก็อยู่กันแบบนี้
อืมครับ เออ ใช่ครับ อืมครับ เออ อืมครับ
ไม่รู้จะทำให้ตะเข็บมันออกไปยังไงแต่ดิฉันมีวิธีนะทำยังไงให้ตะเข็บออก
เออ ครับมัน เออครับเออ ทำไงครับ?
ใส่เสื้อผิดด้านค่ะกลับด้าน
<laughs> แหม
เสื้อคุณจะตะเข็บออกทันที
แหม มุกนี่นะ <laughs> โอ้
<laughs> อ่าดิฉันชอบ ขำอยู่คนเดียวเนี่ย
ระวังนะครับ ตะเข็บตรงนั้นน่ะชอบความชื้นนะ เดี๋ยวว่ามันจะไต่หูเนี่ยยุ่งเลย
อ่า กลัวอย่างนั้นแล้วมันมาออกลูกออกหลานในหูคิดไปเรื่อยเลยอ่ะ
เออครับนะเออ
น่ากลัวจัง
ดูไปแล้วครับ กองทัพตะเข็บ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง